โอเคครับก็สวัสดีครับอยู่กับผมกันเช่นเคยกับ SNI ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเกมฟรีอีกแล้วครับอยู่ในรายการเกมดีเกมแท้เกมฟรีเอ้ยอะไรนะไม่ใช่ เกมดีเกมแท้เกมฟรี <laughs> โอเคไหม3 2 1อยู่กับผมกันเช่นเคยครับกับ SNI วันนี้เราจะมาพูดถึงเกมดีเกมแท้เกมฟรีมีแจกดีในโลกนะครับโอเค แล้วก็วันนี้เราก็อยู่ใน ทำไมไม่มาแปลกๆครับวันนี้ วันนี้ก็อยู่ในเกมของ Second Extinction นะครับนั่นก็คือการสูญพันธุ์ครั้งที่2ครับพูดง่ายๆก็คือไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้วเรามันเกิดมาใหม่ได้ไงฮะจินตนาการของเกมนี้ก็จะออกมาเป็นแนวนี้นะครับโอเคไปดูกันเลยครับแง่บวกเป็นอย่างมากว่างั้นโอเคคล้ายๆ LD4 อ๋อโอเค ไดโนเสาร์นิยามสั้นๆง่ายๆเกมนี้คล้ายๆกันอ๋อโอเคแน่หมดอย่างมากโอเคสนุกว่างั้น เพื่อนซื้อแล้วไม่เล่น <laughs> ก็อย่างนี้ก็มีไหมโอเคเราไปดูกันกับกิจกรรมที่มีแจกกันเลยครับโอเคครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าเว็บไซต์ epicgame.com นะครับก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ล็อกอิน ID ให้เรียบร้อยครับใครที่ยังไม่มี ID ก็สมัครได้นะครับไม่ยุ่งยากนะครับจากนั้นครับตอนนี้ Epic กำลังแจกของขวัญให้เราอยู่นั่นคือแจกเกมฟรีนั่นเองครับโอเค ต่อมาครับให้เราเลื่อนมาตรงนี้ครับไปที่ร้านค้าแล้วเลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเรื่อยๆครับโอ้โหจะเห็นว่าเกมลดราคามากมายเลยครับแต่ไม่ ถึงว่าลดราคาแล้วก็ ยังอยู่ในราคาที่สูงอยู่ดีอ่ะนี่ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับเกมฟรีมีอยู่จริงนะครับโอเคฟรีแล้ววันนี้จริงหรือไม่ครับไปรับชมกันเลย เป็นเกมใหม่นะครับเกมนี้ยังพัฒนาไม่เสร็จเลย ก็คืออยู่ในการพัฒนานั่นเองโอเคครับเขาบอกว่าลบ 100% ฟรีใช่หรือไม่อ่ะ download กัน กำลังโหลดรายการสั่งซื้อโอเคครับเมื่อเรามาถึงหน้ารายการสั่งซื้อเราก็จะพบราคาในรายการเป็น319บาทเลยนะ ลด นี่ไงส่วนลดของเรา319บาทราคา0บาทนั่นเองครับโอเคจากนั้นครับทำการสั่งซื้อ ดูเปล่าจะได้จริงไหมเราต้องไปเช็คดูในไลบรารีของเราครับว่าจะขอบคุณส่งอีเมลไปเสร็จของคุณไปให้เรียบร้อยแล้วโอเคขอบคุณครับ โอเคจากนั้นก็ระบบจะขึ้นเตือนว่าอยู่ในไลบรารีงั้นเราก็คลิกไปที่ไลบรารี โอเคก็จะมีแท็บขึ้นมาแล้วบอกว่าพร้อมติดตั้งเดี๋ยวเราเช็คตรงนี้อีกทีหนึ่งนี่ไงมาแล้วครับ เนี่ยเกมฟรี ติดตั้งได้เลยนะครับ เนี่ยครับพร้อมยิงผ่านไปโอเคครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับส่วนถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ